สวัสดีครับ พี่น้อง FC คำภิระแฟนเพจ มื้อนี้กลับมาพ้อโตโยต้าไมตี้ นะครับก่อนอื่นเด้อครับเด้อพี่น้องเบิ่งช่องคำภิระแฟนเพจแล้วก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คำภิระแฟนเพจให้เด้อครับเด้อ มื้อนี้มาเห็นรถ นะครับ โตโยต้าหัวเดียวมีคอกนะครับมีทรงเลง นะผู้ใดมองหารถไปแก่ไปขนของนะไปรับซื้อของสิกะ พิจารณาเบิ่งคันนี้ครับโตโยต้าไมตี้ปี 37นะครับเด้อปี 37นะเบิ่งครับเป็นป้ายทะเบียนขอนแก่นนะครับยค4688นะครับ อ่ะเบิ่งสภาพนะครับไปพร้อมๆกันพี่น้องครับ โตโยต้าอายุอานามก็ หลายแล้วนะครับคันเป็นคนก็ค่อนข้างไปทาง วัยกลางคนพุ่นล่ะพี่น้องนะครับก็มีสีตามกาลเวลาครับนี่ เบิ่งไปได้ครับเด้อพิจารณาเบิ่งเอา นะครับไฟตรงไฟตาไฟเลี้ยว นะครับข้างหน้ากันชนเหล็ก นะครับเบิ่งเอาพี่น้องนะครับซุ้มล้อเป็นจังได ดอกยางเป็นจังไดพี่น้องดอกยางก็ใส่อีกโดนอยู่นะครับ รถคันนี้ก็ ล้อก็ขอบ14นะครับกระทะขอบ14เบิ่งไปซะก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งข้างในครับพี่น้องประตูตกบ่ ประตูก็ปิดบ่นี่ใส่กำลังจักหน่อย ให้มันนั่งสีเข่านะครับประตูก็เลย นะครับเบิ่งข้างในครับเบาะหนัง นี่ครับ มือหมุน ก็ตามกาลเวลานะครับตามอายุไขของรถนะครับอายุหลายแล้วนะครับ ครับพวงมาลัย เลี่ยงเยอะเลี่ยงเยอะเพิ่นว่า <laughs> เบาะก็ดีครับบ่ขาดสงสัยเบาะเสียดไหมหลังคาก็บ่หัวบ่ ผูดอกครับนี่นะครับเบิ่งรอบข้างครับเดี๋ยวติดเคียงให้เบิ่งห้องเคียงน้ำนะครับ เบิ่งครับเบิ่งตรงนี้นะครับ เบิ่งไอ้คัดซี่เพิ่น เบิ่งคัดซี่ เดี๋ยวได้ครับเด้อ เบิ่งคัดซี่เบิ่งคัดซี่ ครับเป็นยังไงครับ คัดซี่มีแต่ขี้ปูน <laughs> แต่ว่าก็บ่ผูดอกครับบ่แตกบ่มีห้อยดามดอกนะครับก็มี นี่ครับ เบรกก็แห้งๆครับ ดอกยาง นะครับ เบิ่งเอาพี่น้อง นะครับผู้ใดมองหารถ ไปเข็นไปแก่อ้อยแก่มันพอเบาๆครอบครัว <laughs> แก่มันกระเท้า กล้องก็เลย <laughs> หันปิดลิ้นเลยเอา Mighty X นะครับ ปี36 37เลยครับอ่ะ เบิ่งด้านหลังครับพี่น้องนะครับก็มีผูอยู่ดอกนะครับก็ตาม การเวลาของเพิ่นนะครับตามอายุ นะครับ กันชนก็บ่มีล้ออะไรก็บ่มี อ้าวเดี๋ยว พี่น้อง เบิ่งครับ นี่ครับเบิ่งทั้งท้องนะครับผูบ่ ครับ ก็ถือว่า เบิ่งเอานะครับบ่ให้เปอร์เซ็นต์ดอกเบิ่งเอานะครับก็เป็นแม็ก ไลเนอร์นะครับ โอ้ ครับนี่ครับพี่น้อง ก็มีคอกเหล็กนะครับเฮาสิไป ดัดแปลงเป็นรถ แก่งัวแก่ควายนะครับไปนำสนาม ตลาดนัดงัวควายก็ได้นะครับผู้ใดมองหารถ นะครับหรือว่าที่ไป แก่มันนะครับเอาแบบ ครอบครัวครอบครัวมื้อละเที่ยวสองเที่ยว สามเที่ยวก็ ถือว่า เบาๆนะครับถือว่าเบาๆ ฟังเสียงนะครับสีก็ ตะกี้ก็สีแดงแต่เดี๋ยวนี้มันก็สิ <laughs> สีก็สิ ตามอายุไขนะครับก็20-30 ปีแล้ว นะครับ 30-40 ปีแล้วนะครับ <laughs> 36นะครับ เบิ่งคอกเพิ่นเด้อครับเด้อ เบิ่งเอาครับพี่น้อง นะครับเดี๋ยวติดเคียงเบิ่งห้องเคียงนำครับ ให้เบิ่งรอบข้าง มีใบ สดก็ได้ผ่อนก็ได้นะครับเด้อรถคันนี้ราคานะครับ ราคาอยู่60,000 บาทนะครับราคาหลักหมื่น60,000 บาทครับ คัน ผ่อนกันดาว นะครับก็ดาวอยู่15,000ผ่อน 2,000 กว่าบาทนะครับ หรือจะโทรมาตามเบอร์โทรมาถามเบิ่งกับเจ้าของรถเพิ่นเลยเด้อครับเด้อ นะครับภาษี กับปี66นะครับวันที่22 พฤศกุมภาพันธ์นะครับสิ้น นะครับมันก็สิ้นมาแล้วนะครับ ภาษี ขาดนะครับ ถ้าว่าก็ต่อได้นะครับเด้อนะครับ หลัง ทรงเด้งทางหัว นะครับเดี๋ยวเบิ่งห้องเคียงครับพี่น้องติดเคียงให้เบิ่ง นะครับ รถคันนี้เสียงเป็นยังไงบอกไว้ก่อนว่าต้องมีการเผาหัวอยู่ว่าซั่นว่า เนี่ยว่า นะครับ สภาพโดยรวมก็ พอใส่อยู่นะครับพอใส่ สมราคาแหละครับ เดี๋ยวได้ครับเด้อ ยังบ่ทันติดอยู่ นี่ พวกมาไล่เล่าเยอะ <laughs> แรงเยอะ <laughs> เบิ้งเคียงครับบัดนี้ ไปเบิ้งดูมันควนมันไอบ่น้ำมันดันบ่ นะครับ เดี๋ยวได้ครับเด้อ นะครับ เสียงนะครับเด้อ เบิ่งเอาเสียงก็นิ่มอยู่ เสียงโตโยต้ารถตลาดละนะครับ เบิ่งน้ำครับบัดนี้ มีดันบ่ นะครับ น้ำเพิ่น เบิ่งน้ำแล้วก็เบิ่งตัวนี้ครับ ว่ามันควนบ่ นะครับ เบิ่งตัวนี้ครับ ก็ถือว่า เราซื้อไปเราก็ใช้ได้อีกโดนโดนอยู่ครับพี่น้องนะครับ เราสิไปแล่น ของ นะครับไปหาค้าหาขาย เอาไปเฮ็ดรถ ตลาดนัด นะครับ แก่งัวแก่ควายก็ถือว่า โอเคนะครับคันไปใส่รถใหม่หลายคันไปแก่งัวแก่ควายก็ เสียดายรถนะครับอันนี้ก็ถือว่า น่าใช้อีกคันหนึ่ง นะครับ กับกองฟืนกองไฟเพิ่นก็เลยนะครับ เสียงเคียงก็นิ่มอยู่นะครับแล้วก็ บ่ควรนะครับเด้อ เอาควนออกนะครับเด้อ ให้เบิ่งเสียงบ่หลวมครับ เสียงนิ่มๆ ผู้ใดสนใจก็โทรมาตามเบอร์โทรนะครับ 097-1877056 หรือ 065-7013735 นะครับน้ำพองรถบ้านนะครับเด้อผู้ใดสนใจอยากได้รถไปใส่ ก็ลองโทรมาถามกับเจ้าของรถเพิ่นนะครับสิสดสิดาว คนในขอนแก่น ผ่อนได้นะครับคนนอกพื้นที่จังหวัดขอนแก่นกะ ซื้อสดเอานะครับมีใบมีเล่มนะครับขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมช่องคำภิระแฟนเพจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับเจ้าของช่องนะครับขอบคุณหลายๆครับ